ค่ะดิฉันนางเกสรทองคำอยู่บ้านเลขที่ 167 หมู่ที่ 13 ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง จากที่เราปลูกพืชเกษตรอินทรีย์แล้วเรายังปลูกหญ้า แล้วก็ทำแบบเกษตรอินทรีย์ด้วยไม่ใช้สารเคมี พื้นที่ทำการเกษตรอินทรีย์ปลูกพืชจำนวน 8 ไร่ แล้วก็ มีปลูกหญ้าเพิ่มอีกจำนวน 5 ไร่ ซึ่งเลี้ยงสัตว์ประมาณ 10 กว่าตัวที่อยู่ในสวนของเรา ก็จะเป็นหญ้ารูซี่ แล้วก็เลเปียปากจ้องเพื่อสับหมักให้วัวเวลาฤดูฝน ยังเลี้ยงวัววัวเป็นวัวพื้นเมือง ผสมสายเลือดโคชน ซึ่ง ไม่เหมือนโคพื้นเมืองปกติ เพราะว่าโคพื้นเมืองราคาจะต่ำกว่ากับโคชน โคชนราคาจะสูงกว่า ก็เพราะว่าเราสามารถเลือกสายพันธุ์ที่เป็นแชมป์มาจากหลายสนาม แล้วก็มาผสมกับ แม่วัวพื้นเมืองของเรา ซึ่งคัดสรรพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี แล้วก็ได้ราคาสูง ลูกๆก็สวย แล้วก็มีการจองล่วงหน้า แข็งแรง หน้าตาสวย เพราะว่าสายเลือดวัวชนต้องมาจาก พ่อแม่พันธุ์ดีแล้ว รูปร่างก็ลักษณะดีค่ะ และ สามารถเอา ขี้วัว เป็นไปทำปุ๋ยหมักเพื่อเอามาปลูกพืช ค่ะเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีที่เราได้เลือกคัดสรรมาเป็นพ่อพันธุ์ของเราในสวนของเราแล้วค่ะ